รายละเอียดสถานะต่างๆ ของการยื่นการขอรับความช่วยเหลือผ่านระบบอพม. Smart มีดังนี้ สถานะต่างๆ ที่อพม.ระดับตำบลจะพบ ได้แก่ 1. สถานะบันทึกไม่สำเร็จ สถานะนี้จะหมายถึงข้อมูลของผู้ประสบปัญหายังอยู่ที่อพม.ระดับตำบล โดยทางอพม.ระดับตำบลที่เป็นเจ้าของเคส ยังไม่ได้กดส่งข้อมูลไปยังระดับถัดไป 2. สถานะบันทึกและส่งระดับอำเภอเรียบร้อยแล้ว สถานะนี้จะหมายถึง อพม.ระดับตำบล บันทึกและส่งข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคม ไปยังประธานอพม.ระดับอำเภอแล้ว 3. สถานะส่งเคสถึงพมจ.เรียบร้อยแล้ว สถานะนี้จะหมายถึง ประธานอพม.ระดับอำเภอ ได้ส่งข้อมูลไปยังนักสังคมสงเคราะห์เรียบร้อยแล้ว และรอนักสังคมสงเคราะห์รับเรื่อง 4. สถานะอยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่พิจารณา สถานะนี้จะหมายถึง นักสังคมสงเคราะห์รับเรื่องแล้ว และอยู่ระหว่างการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการวินิจฉัย 5. สถานะดำเนินการทำเอกสาร สถานะนี้จะหมายถึง นักสังคมสงเคราะห์เห็นควรให้ทำเอกสารเพิ่มเติม เพื่อเข้าที่ประชุมพิจารณาของคณะกรรมการ 6. สถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการ สถานะนี้จะหมายถึง เคสของผู้ประสบปัญหาอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการ 7. สถานะอยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ สถานะนี้จะหมายถึง ผ่านการอนุมัติของคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ 8. สถานะอยู่ระหว่างการเบิก สถานะนี้จะหมายถึง เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขออนุมัติการช่วยเหลือ และเบิกจ่ายงบประมาณ 9. สถานะช่วยเหลือแล้ว สถานะนี้จะหมายถึง ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว สถานะต่างๆ ที่ประธานอพม.ระดับอำเภอจะพบ ได้แก่ 1. สถานะรอรับเคส สถานะนี้จะหมายถึง ข้อมูลของผู้ประสบปัญหายังอยู่ที่อพม.ระดับตำบล โดยทางอพม.ระดับตำบลที่เป็นเจ้าของเคส ยังไม่ได้กดส่งข้อมูลไปยังระดับถัดไป 2. สถานะดำเนินการตรวจสอบข้อมูล สถานะนี้จะหมายถึง อพม.ระดับตำบล ส่งข้อมูลมายังประธานอพม.ระดับอำเภอ เพื่อรอการตรวจสอบข้อมูลของผู้ประสบปัญหา 3. สถานะส่งเคสถึงพมจ.เรียบร้อยแล้ว สถานะนี้จะหมายถึง ประธานอพม.ระดับอำเภอ ได้ส่งข้อมูลไปยังนักสังคมสงเคราะห์เรียบร้อยแล้ว และรอนักสังคมสงเคราะห์รับเรื่อง 4. สถานะอยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่พิจารณา สถานะนี้จะหมายถึง นักสังคมสงเคราะห์รับเรื่องแล้ว และอยู่ระหว่างการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการวินิจฉัย 5. สถานะดำเนินการทำเอกสาร สถานะนี้จะหมายถึง นักสังคมสงเคราะห์เห็นควรให้ทำเอกสารเพิ่มเติม เพื่อเข้าที่ประชุมพิจารณาของคณะกรรมการ 6. สถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการ สถานะนี้จะหมายถึง เคสของผู้ประสบปัญหาอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการ 7. สถานะอยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ สถานะนี้จะหมายถึง ผ่านการอนุมัติของคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ 8. สถานะอยู่ระหว่างการเบิก สถานะนี้จะหมายถึง เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขออนุมัติการช่วยเหลือ และเบิกจ่ายงบประมาณ 9. สถานะช่วยเหลือแล้ว สถานะนี้จะหมายถึง ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว